สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับการรีวิวเจ้า Dual Band USB Adapter ครับ เป็นสินค้าที่ผมลองซื้อมาใช้เองแล้วรู้สึกว่า มันน่าแนะนำว่ะ เจ้าตัวนี้ครับ มีค่าตัวไม่เกิน 200 บาทครับ วิธีใช้คือเปิดมาจากกล่องให้หมุนตัว USB เข้ากับตัวเสาสัญญาณเลยครับ เจ้าตัวนี้มีไว้ทำอะไรสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ครับ ที่ประกอบเอง แล้วประเด็นคือซื้อมาแล้วเมนบอร์ดไม่ได้มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi มาให้ ก็ต้องอาศัยอุปกรณ์ช่วยเหล่านี้แหละครับ ซึ่งตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือรองรับ Wi-Fi 5 ด้วย ประเด็นคือรองรับ Wi-Fi 5 ไม่พอนะครับ ก็คือสัญญาณที่ได้จากที่ผมเสียบให้ดูก่อนกับไม่มีเนี่ยกับมีแล้วเนี่ยสัญญาณก็คือตกแค่หลักหน่วยเท่านั้นเอง แต่บางยี่ห้ออย่างเงี้ยที่มันไม่เสถียรมันก็จะตกเป็นหลัก 10 ถึง 20 ซึ่งผมมองว่าอันนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าเรายังรักษาความเร็วคงที่ในขณะที่ไม่ต้องต่อสายแลนได้ด้วย ใครที่อยากเอาไปลองใช้บ้างหรืออยากทดลองใช้ดูบ้าง กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ